การแพทย์กับโงเ่เฮงหรือว่าความเชื่อเนี่ยมันสามารถผนวกกันได้
อือฮึ
การปลูกผมสัดส่วนใบหน้าหรือความที่เป็นทฤษฎีเนี่ยครับมันมีทฤษฎีอะไรในการออกแบบหรือมีหลักการอะไรในการออกแบบไหมสวัสดีครับคุณหมอดนัยครับเราสองคนนะครับอยู่กับรายการหมอผมชอบหาเรื่องนะครับสำหรับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
ใน อี พี นี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่อง
อือฮึ
คำถามยอดฮิตครับอยากปลูกผมแล้วนอกจากแก้ปัญหาผมบางศีรษะล้านหัวเถิกแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
อยากจะเฮงอยากจะรวยอยากจะปังด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ถามคุณหมอดนัยก่อนดีกว่าว่ามันทำได้ไหมก่อนในหลักการแพทย์เอาเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ ครับ <chuckles>
คุณหมอเชื่อเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า
ก็เชื่ออยู่เหมือนกันส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้มากไม่ได้เป็นสายมูมากนะครับผมแต่คืออ่ะมาอยู่ถึงตรงนี้ครับคือในเรื่องของการปรับแต่งรูปหน้าพวกนี้แน่นอนมันหนีไม่พ้นเรื่องของโหงวเฮ้งอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม อืม
นะครับผมซึ่งมันก็สามารถใช้การปรับกรอบหน้าโดยด้วยการปลูกผมเพื่อให้ได้กรอบหน้าที่มันเข้ากับโหงวเฮ้งที่คนไข้ต้องการมันก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์กับโงเ่เฮงหรือว่าความเชื่อเนี่ยมันสามารถผนวกกันได้งั้นเราถามก่อนดีกว่าครับหลักการที่แบบทางการแพทย์เลย
อือฮึ อือฮึ
การปลูกผมสัดส่วนใบหน้าหรือความที่เป็นทฤษฎีเนี่ยครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นทฤษฎีเนี่ยมันมีทฤษฎีอะไรในการออกแบบหรือมีหลักการอะไรในการออกแบบไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าการออกแบบไม่ใช่แค่อยากจะวาดรูปตรงไหนก็ได้ไม่มีหลักการแต่การปลูกผมเนี่ยมันมีหลักการตั้งแต่การออกแบบเลยคุณหมอใช้หลักการอะไรบ้างครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ คือหลักการที่เราใช้กันเป็นสากลเลยนะครับนั่นก็คือพอเรามีการปรับสัดส่วนใบหน้าใหม่แล้วใบหน้าโดยรวมมันจะต้องแบ่งเป็นบนกลางล่างที่ได้สัดส่วนพอดีกันถ้าเอาเป็นใบหน้าตัวเองเลยก็คือขอบเราวัดส่วนกลางใบหน้า
อืม ครับ
middle face ตรงนี้นะครับก็คือส่วนณบริเวณระหว่างคิ้วตรงนี้แล้วก็ลงมาเส้นล่างคือตรงฐานจมูก
ครับผม อืม
นี่คือสัดส่วนของส่วนกลางใบหน้าเอาทั้งบล็อกนี้แหละครับไปวัดบนวัดล่างเอา
ครับ อ๋อก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่านะจุดอ้างอิง
อ่าเพราะ ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยเราเปลี่ยนสูงต่ำไม่ได้ไงอ่าถ้าเราส่วนล่างนี่คือบางคนไปเสริมคางคางก็ยาวอ่าเดี๋ยวพวกนี้
อืม โอเค อันนี้สำหรับผู้ชายผู้หญิงครับ
หลักการนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย
อ๋อโอเคเอา
อือฮึ
ง่ายๆมากสุดหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ง่ายสุดละนะครับก็ไปวัดนะครับแต่ใครไม่ครบไม่ได้เราไปเติมนิดนึงก็ได้หรือถ้ามันเกินเกินขึ้นไปแสดงว่าหน้าผากคุณสูงเถิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปรับโดยการทำปลูกผมได้บางคนบอกว่าไม่พอใจเลยผู้หญิงบางคนบอกว่าฉันอยากจะหน้าผากกว้างเพราะหน้าผากกว้างแล้วเหมือนรับทรัพย์คุณหมอเดี๋ยวก่อนกว้างเนี่ยมันกว้างยังไงคือบอกว่าหน้าผากกว้างเนี่ยมันก็ทำให้เราถามอีกแล้วว่าแล้วหน้าผากกว้างแล้วมันดีแล้วเรามาปลูกผมทำไมล่ะ
ใช่ครับ อือฮึ ครับ ใช่ถูกต้อง อือฮึ เออนั่นน่ะสิครับ
มาปลูกผมทำไม
คืออาจจะเราอาจจะต้องมานั่งแยกคำว่าหน้าผากกว้างคือมันเป็นระยะซ้ายขวา
อ๋อ
มันไม่ใช่หน้าผากสูง
กว้างคือแบบข้างบน
อา อะไรแบบนี้ คือหน้าผากกว้างทางด้านข้าง คือทางด้านซ้ายขวาแบบนี้ครับ มันก็เป็น น่าจะเป็นสิ่งที่คนไข้ต้องการนั่นแหละว่ามันเป็นโหงวเฮ้งที่ดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานดูเป็นคนมี เป็นคนที่ใจกว้าง
อ่า
อา แต่ไม่ใช่เถิกสูงหัวล้านแล้วดูแก่ ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมาปลูกผมได้โดยที่เราทำให้หน้าผากมันมีความแคบต่ำจากบนลงล่างมา
นะครับ เถิกน้อยลงแต่ยังกว้างเหมือนเดิมทำได้
ใช่ ถูกต้องครับ
บางคนบอกว่า
อือฮึ
คุณหมอถ้าหน้าผมเนี่ยมันยาวแล้วผมก็อยากแบบไปไหนมาไหนอ่ะก็โชคดีอ่ะเราพูดถึงโหงวเฮ้งเนาะ
อืม ครับ
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนแบบเอ็นดูคนโชคดีจังเลย
อือฮึ
เรามีไรผมในลักษณะนี้ไหมหรือคุณหมอรู้ไหมว่าควรจะปลูกยังไง
ก็คือถ้าเป็นคนหน้ายาวเวลาเราปลูกผม อะ นอกจากที่เราจะเอาดูสัดส่วนใบหน้าเบื้องต้นแล้ว
ครับผม
เรามาต้องมาดูกรอบหน้าแล้ว
ครับ
กรอบหน้าที่เหมาะสำหรับคนใบหน้ายาวนั้น ควรจะต้องเป็นกรอบหน้าที่ค่อนข้างตรง
อืม
ไม่ได้มีความโค้งอะไร ไม่อย่างนั้นมันจะยิ่งดูยาวไปอีก
อ๋อ โอเค
อ่า อันนี้ก็คือด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็นทั่วไป แล้วคือพอเป็นกรอบหน้าที่เป็นแบบตรงเนี่ย คือโหงวเฮ้งเขาก็บอกว่าจะเป็นคนที่รวยมีเหตุผลอะไรแบบนี้ด้วย
โชคดีด้วยประมาณนั้นถ้าคนมีใบหน้าที่ยาวนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ทำไปเลยเป็นผมตรงนะครับทำให้ดูหน้าเป็นบล็อกมากขึ้น
อือฮึ ครับ
แล้วข้อดีมากกว่านั้นครับคือทำให้รู้สึกเรามีโชค
อือฮึ
อันนี้คือเป็นแบบตามตำราจีนอะเนาะว่ามีโชคมากขึ้น
ครับ
มีวาสนาดีขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนดูเป็นคนฉลาดอะเหมือนบัณฑิตอะ
อือฮึ อือฮึ อา ใช่ครับผมอืม
อะไรประมาณนี้นะครับ บางคนบอกว่าอุ๊ยเราโชคดีอยู่แล้วเราแบบฉลาดอยู่แล้ว
อือ แหม
แต่เราอยาก
โชคดี Lucky Man มาก
มี คนรักที่ดีแบบไปไหนมาไหนก็
อือฮึ
มีแต่คนชอบคนเอ็นดูมีเสน่ห์
อือฮึ
ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแนวไรผมท็อปฮิต
ครับผม
เพราะว่าได้ยินคนบอกมาเยอะมากว่าหมอหนูอยากจะปลูกผมแล้วแบบยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิง
อา หน้าหวาน
หน้าหวานสวยแล้วแบบดูมีผู้ชายเข้าหาเยอะขึ้น
อือฮึ
ดูแบบมีความรักมีความน่ารักเนี่ยครับ ทรงผมไหนครับ แนวไรผมไหนที่ทำให้คนมองแล้วเป็นแบบนั้น
ต้องกรอบแนวนี้เลยครับ แนวรูปหัวใจครับ สลังเง
อ่า
อา ตรงนี้ก็คือการที่ว่าใบหน้าที่แบบมีความโค้งมน แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีปลายแหลมลงมานิดนึงให้เหมือนรูปหัวใจ
ครับ
มันจะทำให้ใบหน้าดูหวาน
อืม
พอหน้าดูหวานดูซอฟต์อ่อนลงครับ มันก็เป็นที่ดึงดูดที่น่ามองต่อมานั่นเองครับ
ครับผม ก็คือทำให้รู้สึกว่าน่าเข้าหา
อาใช่ครับ
ดูเป็นคนใจดี ดูเป็นคนที่มีทัศนคติดี
อือฮึ
แล้วก็ดูน่ารัก
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงทำทรงนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเดียว
อา ใช่ ก็คือถ้าเคสผู้ชายก็ทำได้อยู่ที่ว่าต้องการหน้าหวานเป็นรูปหัวใจเลย
อืม
อา ทำได้แต่คือพอแบบ
อืม
อะ ยังดูแบบว่าดูมีความ ความแมนๆหน่อยเราก็ไม่ต้องตีโค้งมากอะ
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นสามารถทำได้หมดนะครับไม่ใช่ผู้หญิงจะหวานอย่างเดียวได้
ครับ
ผู้ชายจากเถื่อนๆหน้าโหดๆไปไหนมาไหนก็แบบรู้สึกว่าคุกคามคนอื่น หรือคนอื่นกลัว สามารถทำให้ซอฟต์ลง สามารถทำให้
อือฮึ
หน้าตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าหาคนอื่นได้ง่ายขึ้น คนอื่นอยากจะเข้าหาได้ง่ายขึ้นนะครับเป็น
ครับ
heart shape หรือทรงผมรูปหัวใจนะครับ
หัวใจครับ
อันเนี้ยคือสำคัญมาก แต่ มันมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่คนก็อยากได้มากๆเลยว่าไหนๆจะปลูกผมแล้วตอนนี้เนี่ยความรักก็ดีอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ฉลาดอยู่แล้วด้วยโชคก็ดีแต่อยากมีหน้าที่การงานที่ดีอยากแบบมั่นคงอยากอยากมีความสมบูรณ์พร้อมทางด้านเนี้ยทรงผมไหนครับคุณหมอที่คนกลุ่มนี้ควรเลือก
ก็จะเป็นแนวผมทรงเขาเรียกว่าทรงโค้งอะครับคือทางด้านข้างมันอาจจะโค้งแล้วก็ลึกเข้าไปนิดนึงเหมือนกับเคสผู้ชายที่เหมือนกับมีแนวผมทางด้านข้างโค้งเข้าไปเป็นรูปตัว
อืม ครับผม
เอ็ม นิดหน่อยเพื่อให้มันดูเป็นเหมือนดูอ่ะดูสมวัยว่าไม่ได้ถึงกับตรงซะทีเดียวเหมือนกับตอนวัยรุ่นอะไรมันก็จะดูเด็กไปแบบเนี้ยครับก็คือคงให้มันมีความถอยร่นมีความโค้งเข้าไปนิดนึง
อ๋อ ครับผม ครับผม ก็คือเขาเรียกว่ายังคงความถึกนิดนึง
ใช่
ให้ดูอ่อนกว่าวัยณวัยนั้นแต่ยังคง
ใช่แล้วไม่ถึงกับเป็นแบบกลับไปเด็ก <chuckles> อะไรขนาดนั้น
กลับไปเด็กเลยนะครับไม่ใช่ว่าอายุห้าสิบแล้วแต่ทำทรงผมแบบอายุยี่สิบห้า
อืมใช่ครับ
ก็เป็นห้าสิบก็เหลือสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็คือดูสุขุมดูมั่นคงดีกว่ายังยังดูแบบนี้
อาใช่ก็คือดูอ่อนกว่าวัยแต่ยังเป็นบุคลิกที่ดูยังดูมีกำลังวังชาอาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มทรงผมนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะทำให้ชีวิตการทำงานเนี่ยดีขึ้นเพราะว่ามีความน่าเชื่อถือ
ครับ ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่วัยรุ่นหรือไม่ใช่แบบว่าดูเด็กไปเลยนะครับแต่ยังอ่อนวัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามทรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมโค้งนะครับหรือว่าตรง
อือฮึ ครับอือฮึ ใช่ครับ อือฮึ หรือรูปหัวใจ
หรือรูปหัวใจนะครับก็จะเหมาะกับคนจริงๆมันเหมาะกับคนมีพื้นฐานรูปลักษณ์หน้าตาเดิม
พื้น ใช่คือโครงหน้าเดิมเป็นยังไงอะไรนั่นเองกับจุดประสงค์ว่าเฮ้ยอยากจะปรับไปในทางไหน
แบบหนึ่ง ครับผม อันนี้ก็คือเราเอามาผนวกกันนะครับ
ใช่ครับ
ใครไม่เชื่อเราก็เอาตามวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืมครับ
นะครับหรือถ้าใครแบบไม่เชื่อแต่แบบถ้าฉันได้การงานดีเออก็ดีนิดนึงอะไรเงี้ยหรือเอาให้มีความรักความสดใสหน้าเด็กลงมีคนเข้าหาเยอะก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยขึ้นอยู่กับแต่ละคน
อา ครับ ครับ ใช่ใครครับ
แต่ที่สำคัญครับถ้าคุณปล่อยให้ผมคุณเนี่ยเถิกล้านหรือบางเยอะมากขึ้นทรงผมไหนคุณก็ทำไม่ได้
อือฮึ อาใช่แล้วครับเพราะผมที่ปลูกได้มีอย่างจำกัดแต่ในขณะที่ปัญหามีแต่แผ่ออก
ครับผมคุณก็จะกลายเป็นขุนช้าง
นะครับ ถูกต้องครับ
ถ้าคุณสามารถปรับให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้มันก็ทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตแบบมีความสุขถึงขีดสุดอะนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับแนวไรผมที่ทำให้คุณทั้งดูดีด้วยการงานก็ดีด้วยมีเงินมีโชคแล้วก็มีความรักที่ดีด้วยอันนี้ฝากสำหรับกับโงเห้งสุดปังเอาไว้นะครับ
อือฮึ ใช่ถูกต้องครับ อือฮึ อือฮึครับ